ตอนที่ 180 ชื่อตอนว่า โจเจียซินมีบางอย่างจะพูด แต่เดิมหลินหยวนไม่จำเป็นต้องซื้อปลาทองจิตวิญญาณการลักน้ำระดับ normal อีกแล้ว เขาวางแผนที่จะรอให้สายพันธุ์ไฟฟอร์จูนลันชูชุดนั้นพัฒนาจากระดับ normal เป็น elite และขายพวกมัน อย่างไรก็ตามเมื่อหลินหยวนเก็บตัวเพียงไม่นาน พวกสายพันธุ์ไฟฟอร์จูนลันชูเหล่านั้น ก็ได้ทะลุผ่านไปถึงระดับ elite และมีการเติบโตอย่างมาก หลายตัวไปถึง elite ระดับ 6 และ 7 แล้ว ถ้าหากพวกสายพันธุ์ไฟฟอร์จูนลันชูเหล่านี้ได้รับการเลี้ยงดูเป็นเวลานานกว่านี้ พวกมันก็จะอยู่ครึ่งหนึ่งของระดับบรอนซ์สายพันธุ์ไฟฟอร์จูนลันชูเป็นสายพันธุ์ที่เป็นมงคลของปลาทองจิตวิญญาณการลักน้ำและ elite สายพันธุ์ไฟฟอร์จูนลันชูสามารถขายได้ถึง 60-70 Radiance ดอลลาร์ แต่เมื่อเกรดถึงระดับบรอนซ์ราคาของสายพันธุ์ไฟฟอร์จูนลันชูจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม100 เท่า และใกล้เคียงกับ 10,000 Radiance ดอลลาร์ ระดับบรอนซ์ไฟฟอร์จูนลันชูนั้นไม่ได้แตกต่างจากปลาทองจิตวิญญาณการลักน้ำระดับบรอนซ์ตัวอื่นๆ อย่างไรก็ตามราคาส่วนต่างมากกว่าอย่างน้อย 30 เท่า เป็นเพราะสีสันที่สดใสของไฟฟอร์จูนลันชู และร่างกายที่อวบอ้วนน่ารัก แสดงถึงโชคลาภทั้ง 5 ประการที่มีอยู่ บ่งบอกถึงสุขภาพและความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย เนื่องจากสัญญาณอันเป็นมงคลและความหายากของสายพันธุ์ไฟฟอร์จูนลันชู พวกเขาจึงออกตามหาอย่างกระตือรือร้น หลินหยวนวางแผนที่จะขยายสายพันธุ์ไฟฟอร์จูนลันชูให้เป็นระดับบรอนซ์ก่อนที่จะวางขายในร้านเครือข่ายดวงดาว ด้วยวิธีนี้ร้านของเขาบนเครือข่ายดวงดาวก็จะมีชื่อเสียงในทันที หลินหยวนกำลังเตรียมที่จะจัดการร้านค้าเครือข่ายดวงดาวเป็นหลัก เพราะเขาต้องปรับปรุงเกรดของพวก fey เพื่อเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณฉีในร่างกายของพวกเขา ในช่วงเวลานี้หลินหยวนอาจจะยังรู้สึกได้ถึงการเติบโตของพลังวิญญาณของเขา แต่มันกำลังเติบโตขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เห็นอย่างชัดเจนว่าหลินหยวนยังคงมีเส้นทางที่ค่อนข้างยาว ก่อนจะกลายเป็นมืออาชีพจิตวิญญาณระดับ B ในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมาหลินหยวนได้รับการอัปเกรดคุณภาพพวก fey เป็นหลัก นอกเหนือจากหนามแดง เขาก็ยังได้อัปเกรดคุณภาพพวก fey ที่เหลือเป็นระดับ Legend ในแง่ของการปรับปรุงเกรด นอกเหนือจากจัสมินลิลลี่และฉีมี่ ซึ่งพัฒนาจากระดับบรอนซ์คุณภาพระดับแฟนตาซี เป็นระดับ silver คุณภาพแฟนตาซี และนางพญาผึ้งกอดกัดกร่อนเป็นระดับ gold ลินหยวนไม่ได้ปรับปรุงเกรดของพวก fey ตัวอื่นๆอีกเลย นี่เป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุที่การเติบโตของพลังวิญญาณของลินหยวนค่อนข้างช้า ดังนั้นในช่วงต่อไปลินหยวนจะปีนหอคอยดวงดาว และเพิ่มพลังโจมตีจำนวนมาก เพื่อเพิ่มพลังงานทางจิตวิญญาณของเขา หลังจากปรับปรุง fey ทั้งหมดแล้ว ลินหยวนจะวางขายในร้านเครือข่ายดวงดาวของเขา ลินหยวนไม่เพียง แต่จะแยกสถานะของเขาในฐานะปรมาจารย์นักสร้าง และในฐานะนักสู้จิตวิญญาณระดับมืออาชีพ นอกจากนี้เขายังจะทำการเปลี่ยนแปลงร้านค้าเครือข่ายดวงดาว ในอนาคต ร้านค้าเครือข่ายดวงดาวจะขายเฉพาะสินค้าที่มีความต้องการสูง ซึ่งหลินหยวนปรับปรุงเป็นชุดๆสำหรับ fey ที่หายากอย่างแท้จริงที่เขาปรับปรุง และบริการสั่งซื้อตามสั่ง หลินหยวนจะดำเนินการในคฤหาสน์ที่สร้างขึ้นใหม่ในเมืองหลวง เพียงแค่มองไปยังแฟนคลับสำหรับร้านซื่อตรงค้าขาย fey ลินหยวนก็รู้ดีว่าไม่ว่าเขาจะจัดงานใหม่กี่ครั้งจำนวนแฟนคลับก็จะมีเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในความเป็นจริง การรับสมัครมีแต่จะยากขึ้นในอนาคต ก่อนที่ใครจะเข้ามาเป็นแฟนคลับพวกเขาจะต้องดูก่อนว่าพวกเขาสามารถซื้อพวก fey ใหม่บนร้านค้าเครือข่ายดวงดาวได้สำเร็จหรือไม่ หากพวกเขาต้องการซื้อพวก fey ใดๆจากร้านของเขา พวกเขาจะต้องดูว่าหมาป่าหิวโหยเหล่านี้ในแฟนคลับจะเห็นด้วยหรือไม่ หลังจากไปถึงร้านของโจเจียซิน ลินหยวนก็รู้ว่าร้านของเธอนั้นใหญ่กว่าเดิมถึง2เท่า ดูเหมือนว่าเมื่อลินหยวนอยู่ในการเก็บตัวร้านของเธอก็ได้อัปเกรดจากชั้น3เป็นชั้น4 เมื่อเขาเห็นโจเจียซินในร้านเขาก็รู้ว่าเธอกำลังกัดฟันและขบคิดบางอย่าง ซึ่งในพระดำไอ้คนไร้ยางอาย หัวใจของเขามันเป็นสีดำ คราวนี้ทุกอย่างถูกแย่งชิงไปหมดแล้ว ให้ตายเถอะ หลังจากนั้นโจเจียซินก็ยกหน้าขึ้นมา และเห็นลินหยวน ใบหน้าของเธอเผยให้เห็นรอยยิ้มทันที เมื่อเธอเห็นเขาเดินเข้ามา ลินหยวน มันเป็นเวลานานแล้วที่เธอมาเยี่ยมร้านพี่สาว1 เดือนที่ผ่านมา โดยการใช้อัสเนียระดับบรอนซ์และปลาทองจิตวิญญาณการลักน้ำระดับอีริตจำนวนมากที่จัดเตรียมโดยลินหยวน ในที่สุดโจเจียซินก็ได้เลื่อนร้านเป็นระดับ3 และนี่ก็เป็นร้านระดับ4หลังจากการส่งเสริมการขายขนาดของร้านค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างน้อย2เท่า สิ่งนี้ทำให้โจเจียซินสามารถจัดการร้านใหม่ ซึ่งนำไปสู่การจัดหาวัตถุดิบ และวัตถุดิบทางจิตวิญญาณที่ครอบคลุมมากขึ้น ร้านของโจเจียวซินมีชื่อเสียงที่ดีมาโดยตลอด ดังนั้น เมื่อได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับ4 ชื่อเสียงของเธอจึงได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามทำให้ธุรกิจของเธอดีขึ้นกว่าเดิมมาก อย่างไรก็ตามโจเจียซินรู้ดีว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าเด็กคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ หากไม่ได้เขาเพื่อจัดหาอัสเนียระดับบรอนซ์และปลาทองจิตวิญญาณการลักน้ำระดับอีริตจำนวนมากแม้ว่าเธอจะทำงานหนักมาเป็นเวลา10 ปี แต่ก็ไม่สามารถโปรโมทร้านนี้ไปถึงระดับ4ได้ ในความเป็นจริงในช่วง 2-3 ครั้งที่ผ่านมา เมื่อหลินหยวนส่งสินค้าให้เธอโจเจียซินก็ตระหนักว่า fey ของหลินหยวนนั้นจะแตกต่างจากของปรมาจารย์นักสร้างคนอื่นที่คล้ายกัน เกรดและคุณภาพของพวก fey อาจจะเหมือนกับเหล่าปรมาจารย์นักสร้างคนอื่นๆที่ให้ไว้ แต่ fey ของลินหยวนนั้นมีลักษณะที่ดีกว่ามาก ยกตัวอย่างเช่นอัสเนีย ลินหยวนที่ให้มานั้นมีลำต้นที่หนาขึ้น และใบอวบมีน้ำมากกว่าด้วย พวกเขาดีกว่าอัสเนียระดับบรอนซ์อื่นๆในตลาด มันก็เหมือนกับสองคน คนหนึ่งแข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่อีกคนนั้นอ่อนแอกว่า ในอดีตร้านค้าของโจเจียซินไม่ได้รับการสนับสนุนจากพวกปรมาจารย์นักสร้างใดๆ ดังนั้นเธอจึงรู้ว่าร้านค้าระดับ 3 เป็นขีดจำกัดความสามารถของเธออยู่แล้ว เธอจะสามารถอัปเกรดร้านค้าของเธอเป็นระดับ 4 และยังคงรักษาสถานะต่อไปได้ โดยการพึ่งพาปรมาจารย์นักสร้างเท่านั้น แล้วเด็กที่อยู่ตรงหน้าเธอคนนี้เป็นปรมาจารย์นักสร้างขั้น 2 ตั้งแต่อายุยังน้อย ดังนั้นเธอจึงรู้ว่าพรสวรรค์ของลินหยวนนั้นไม่สามารถประเมินค่าได้ ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่ได้เห็นว่าร้านของลินหยวนวางขาย fey ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา โจเจียวซินก็รู้ว่าความสามารถและภูมิหลังของลินหยวนนั้นน่ากลัวเพียงใด มีร้านค้าระดับ 4 ที่มีประสบการณ์มากมายที่พยายามทุกวิถีทาง เพื่อติดต่อเจ้าของร้าน ร้านซื่อตรงค้าขาย fey เพื่อร่วมมือ มันก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ถึงอิทธิพลที่ร้านของลินหยวนมีอยู่ในตอนนี้ หลังจากที่ได้ยินคำทักทายของโจเจียซิน ลินหยวนก็ยิ้มออกมาและพูดว่า ผมยุ่งอยู่กับการอัปเกรดคุณภาพของ fey ผม ดังนั้นผมจึงไม่มีเวลามาเยี่ยมจนถึงขณะนี้ ผมมาที่นี่เพื่อซื้อสินค้าของพี่สาวซิน ตอนนี้ผมว่างแล้ว เมื่อโจเจียซินเห็นรอยยิ้มอันอบอุ่นบนใบหน้าของลินหยวน และคิดว่าร้านของเธอได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับ 4 ในทันที เธอก็คิดอย่างหนัก จากนั้นเธอก็ใช้สีหน้าจริงจังถาม ลินหยวน นายคิดยังไงกับร้านของพี่สาวซิน เมื่อลินหยวนได้ยินคำถามอย่างกระทันหันของโจเจียวซินและเห็นสีหน้าที่จริงจังของเธอ เขาก็มองดูไปรอบๆร้านที่โจเจียซินจัดการอย่างเรียบร้อย หลังจากที่เลื่อนร้านเป็นระดับ 4 ปัจจุบันร้านมีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามามากกว่าครั้งก่อนๆอย่างเห็นได้ชัด พี่สาวซิน บริหารร้านนี้ได้ดีมาก ธุรกิจของพี่สาวซินจะต้องเฟื่องฟูในเร็ววันครับ ในความเป็นจริงเมื่อโจเซียซินถามลินหยวนเกี่ยวกับร้านของเธอ เขาก็คาดเดาได้แล้วว่า เธอจะพูดอะไรต่อไป ตอนที่ 181 ชื่อตอนว่า ความรู้สึกราวกับว่าชีวิตอยู่ในจุดสุดยอด โจเจียซินรู้สึกมึนงงไปชั่วขณะ เมื่อโจเจียซินได้เลื่อนระดับร้านของเธอเป็นระดับ 4 เธอก็มีความคิดผุดขึ้นมาในใจแล้ว อย่างไรก็ตามมันก็ไม่มีประโยชน์แม้ว่าเธอจะตั้งใจ เพราะมีผู้มีอำนาจตัดสินใจสำหรับแนวคิดนี้ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของโจเจียซิน มันจะขึ้นอยู่กับความคิดของเด็กน้อยคนนี้ โจเจียซินก็ไม่ได้พูดถึงความคิดของเธอในทันที แต่เธอก็เดินไปยังเคาน์เตอร์ และหยิบเอกสารที่ร่างไว้เมื่อนานมาแล้วออกมา แล้วก็พูดว่า หลินหยวนลองดูนี่สิ โจเจียวซินเป็นคนที่เด็ดขาดและมักจะทำสิ่งต่างๆด้วยความตั้งใจ ไม่อย่างนั้นเธอจะไม่สามารถโปรโมทร้านนี้ไปยังระดับ 3 ได้ หากปราศจากการสนับสนุนจากปรมาจารย์นักสร้าง ในความเป็นจริงร้านของเธอจะอยู่ห่างไปเพียงแค่ก้าวเดียวจากการเลื่อนขั้นเป็นระดับ 4 ก่อนที่จะได้พบกับหลินหยวน เมื่อโจเจียวซินคิดไอเดียนี้เธอก็ร่างเอกสารทันที อย่างไรก็ตามเอกสารนี้อยู่ที่นี่มานานกว่า1 เดือนแล้ว และทุกครั้งที่โจเจียวซินมีความคิดที่แตกต่างออกไป เธอก็จะนำเอกสารออกมา โดยไม่รู้ว่าเธอได้แก้ไขมันมาแล้วอย่างน้อย3 ครั้ง แต่การแก้ไขแต่ละครั้งทำให้โจเจียวซินเจ็บปวดมาก แต่เธอก็ตั้งใจอย่างมากเมื่อทำการแก้ไขแต่ละครั้ง เมื่อหลินหยวนอ่านเอกสารเขาก็เลิกคิ้วอย่างช่วยไม่ได้ หลินหยวนถอนหายใจอย่างเงียบๆ ก็ตามที่เขาคาดไว้ ทว่าเนื้อหาของเอกสารก็ทำให้หลินหยวนตกใจมาก เอกสารของโจเจียวซินเป็นข้อตกลงการทำงานร่วมกัน และเนื้อหาก็ง่ายมาก เพื่อรักษารูปแบบการทำงานร่วมกันในปัจจุบัน และ 20% ของกำไรจากร้านค้าของโจเจียวซิน จะเป็นค่าตอบแทนสำหรับหลินหยวนในการจัดหาสินค้าให้กับโจเจียวซิน ในขณะเดียวกัน โจเจียวซินยังได้มอบหุ้น 30% ของร้านค้า เพื่อเป็นเงื่อนไขให้กับหลินหยวนเพิ่มปริมาณการจัดหา หุ้น 30% เป็นโบนัสเพิ่มเติมที่ไม่รวมกำไร 20% หากร้านค้าปิดตัวลงเมื่อขายร้าน หลินหยวนจะยังคงได้รับค่าตอบแทนจากหุ้น 30% แน่นอนว่ามีข้อกำหนดเบื้องต้น หลินหยวนไม่ได้รับอนุญาตให้ขายหุ้น 30% ในขณะที่ร้านยังคงเปิดดำเนินการปกติ หลังจากที่อ่านข้อตกลงความร่วมมือนี้อย่างถี่ถ้วนแล้ว หลินหยวนค่อนข้างประหลาดใจ ข้อตกลงนี้ดีกว่าอย่างน้อย2 เท่าของข้อตกลงที่จัดทำโดยร้านค้าระดับ 5 เมื่อพวกเขาทำงานร่วมกับปรมาจารย์นักสร้าง ร้านค้าระดับ 5 ส่วนใหญ่จะให้โบนัสจำนวนมากสำหรับปรมาจารย์นักสร้างที่สนับสนุนพวกเขา แต่มีเพียงไม่กี่ร้านเท่านั้นที่จะเต็มใจเสนอหุ้นของร้านค้าให้แก่ปรมาจารย์นักสร้าง หลินหยวนรู้แล้วว่าโจเจียวซินเป็นคนที่ยืนหยัดในคุณภาพของส่วนผสมทางจิตวิญญาณ และเป็นเจ้าของธุรกิจที่จริงใจและซื่อสัตย์มาก อย่างไรก็ตามเขาไม่คาดหวังว่าโจเจียวซินจะมีความกล้าหาญเช่นนี้ หลินหยวนพิจารณาความเป็นไปได้ของข้อตกลงร่วมมือนี้อย่างเงียบๆ เขาไม่พยายามไร้เหตุผลกับเงื่อนไขที่เหนือกว่าที่โจเจียวซินเสนอให้ หลังจากนั้นหลินหยวนก็บริหารร้านของ fey ตัวเองมาตั้งแต่อายุ8 ขวบ ดังนั้นเขาจึงเป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว หลินหยวนเต็มใจที่จะจัดหาสินค้าให้กับโจเจียวซินเป็นหลัก เพราะเธอเสี่ยงต่อการสำรอง fey ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งอาจจะตายเพื่อให้เขาเลือก ไม่อย่างนั้นหลินหยวนจะไม่มีโอกาสได้รับพวก fey เช่น ต้นหอมหมื่นลี้สีชาติ และต้นหอมหมื่นลี้ฮาวเทีย แม้จะมีความมั่งคั่งในปัจจุบันของหลินหยวน เขาก็อาจจะได้รับต้นหอมหมื่นลี้สีชาติ แต่เขาก็ยังไม่สามารถได้รับต้นหอมหมื่นลี้ฮาวเทีย โดยพื้นฐานแล้วต้นหอมหมื่นลี้ฮาวเทีย มีค่าใกล้เคียงกับอบเชยประกายเงินเกสรสีทอง อบเชยประกายเงินเกสรสีทองสามารถกำจัดสิ่งสกปรกในร่างกายได้ ในขณะที่ต้นหอมหมื่นลี้ฮาวเทีย สามารถเพิ่มพลังงานทางจิตวิญญาณได้ ต้นหอมหมื่นลี้ฮาวเทียอาจจะไม่เหมือนกับอบเชยประกายเงินเกสรสีทองที่มีเพียง2ตัวในโลกแต่ก็ค่อนข้างหายากเช่นกันเป็นเพราะการลงทุนและความพยายามของโจเจียวซินลินหยวนรู้สึกได้ดังนั้นเขาจึงเต็มใจที่จะจัดหาสินค้าให้กับร้านของโจเจียวซินไม่อย่างนั้นหากลินหยวนนำไปขายเองเขาก็จะนำวางขายในร้านของเขาร้านซื่อตรงค้าขาย fey ท้ายสุดแล้ว fey ทั้งหมดก็จะถูกฉกไปในไม่กี่วินาทีไม่ว่าเขาจะวางขายกี่ครั้งก็ตามลินหยวนก็ได้เปรียบเทียบความต้องการในตลาดที่สูงมากของ3,000 Radiance อุปทานของเขาเป็นเพียงแค่การลดลงในมหาสมุทรเท่านั้นอย่างไรก็ตามลินหยวนก็ต้องยอมรับว่าข้อตกลงการร่วมมือกันที่เสนอโดยโจเจียวซินเขาก็ต้องยอมรับว่าไม่สามารถปฏิเสธได้เลยในฐานะนักธุรกิจตอนนี้ร้านของโจเจียวซินกลายเป็นระดับ4ไปแล้วลินหยวนอาจจะไม่สามารถขายหุ้นที่โจเจียวซินเสนอได้แต่เพียงแค่เงินปันผลจากหุ้น 30% ก็เป็นจำนวนเงินที่มากแล้วนอกจากนี้ยังเพิ่มอีก 20% ของกำไรทำให้เป็นกำไร2ระดับเลยทีเดียวหลังจากการคำนวณทั้งหมดลินหยวนต้องจัดหาสินค้าให้กับโจเจียวซินมากขึ้นเท่านั้นและจะได้รับผลกำไร 41% จากการดำเนินงานของโจเจียวซินกำไรดังกล่าวมีความสำคัญอย่างแท้จริงนอกจากนี้หลินหยวนไม่ได้ให้สินค้าฟรีเนื่องจากโจเจียวซินยังคงต้องการซื้อสินค้าในราคาที่พวกเขากำหนดไว้ก่อนหน้าโจเจียวซินเฝ้าดูขณะที่หลินหยวนกำลังอ่านข้อตกลงนี้อยู่ตลอดเวลาและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่าเธอกลัวอย่างแท้จริงว่าหลินหยวนจะปฏิเสธเธอแต่ถ้าเธอต้องการเพิ่มจำนวนส่วนแบ่งผลกำไรหรือเพิ่มจำนวนหุ้นเธอก็ไม่สามารถทำได้โจเจียวซินได้แบ่งกำไรทั้งหมด 41% ของร้านค้าให้กับหลินหยวน และยังต้องใช้เงินเพิ่มเติมเพื่อซื้อสินค้าหลังจากการคำนวณทั้งหมดแล้วโจเจียวซินก็ไม่ได้มีรายได้มากเท่ากับตอนที่เธอเปิดร้านระดับ3ร้านระดับ4มีขนาดใหญ่กว่าร้านระดับ3ถึง2เท่าและโจเจียวซินต้องจ้างพนักงานร้านเพิ่มอีก2คนควบคู่ไปกับการบำรุงรักษาที่จำเป็นในการเปิดร้านค้าระดับ4ในเครือข่ายดวงดาวเงินจำนวนไม่น้อยเลยที่จะเข้าสู่มือของโจเจียวซินจากมุมมองของนักธุรกิจการตัดสินใจของโจเจียวซินไม่ใช่เรื่องฉลาดอย่างไรก็ตามโจเจียวซินไม่ได้เป็นแค่นักธุรกิจเธอยังเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานเมื่อ5ปีก่อนโจเจียวซินได้พัฒนาร้านค้าระดับ1อย่างพิถีพิถันจนปัจจุบันเป็นร้านระดับ4โจเจียวซินรู้อย่างชัดเจนว่าหากเธอไม่ร่วมมืออย่างลึกซึ้งกับหลินหยวนและหากเขาตัดสินใจที่จะหยุดการส่งสินค้าไปยังร้านของเธอในวันหนึ่งร้านระดับ4ของเธอจะสูญเสียจุดขายหลักทันทีชื่อเสียงของร้านก็จะลดลงอย่างรุนแรงในความเป็นจริงเมื่อหลินหยวนส่งสินค้ามาโจเจียวซินก็มีความสุขอย่างมากที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยเมื่อเธอเปิดร้านในอดีตเธอคิดหาวิธีการทุกอย่างเพื่อให้ลูกค้านั้นใช้จ่ายเงินมากขึ้นเพื่อซื้อส่วนผสมทางจิตวิญญาณและ fey ในร้านของเธออย่างไรก็ตามตอนนี้ลูกค้าสามารถพูดคำพูดที่ดีทุกประเภทเพื่อซื้ออัสเนียและประทอนจิตวิญญาณการลักน้ำระดับ elite ที่ลินหยวนให้มามันเป็นความรู้สึกที่น่าพอใจ หลังจากทุ่มเทความพยายามทั้งหมดของเธอไปยังร้านและถูกคนอื่นขอร้องให้ขายสินค้าของเธอมันเป็นความสุขที่สุดที่สัมผัสได้ถึงจุดสุดยอดของชีวิตจริงๆถ้าโจเจียวซินต้องการบรรยายความรู้สึกอย่างนี้เธอคงจะกระโดดออกมาและตะโกนออกมาว่านี่ฉันมาไกลจริงๆฉันรู้สึกราวกับว่าชีวิตถึงจุดสุดยอดประสบการณ์ 2-3 เดือนที่ผ่านมาทำให้โจเจียวซินเปิดหูเปิดตาเธอไม่ได้เปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับวิธีการจัดการร้านแต่ในขณะเดียวกันเธอก็ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าความทะเยอทะยานโจเจียวซินต้องการโปรโมทร้านเครือข่ายดวงดาวของเธอเป็นระดับ 5 ในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่นับตั้งแต่ความคิดนั้นผุดขึ้นมาในใจของโจเจียวซินมันก็ยิ่งแข็งแกร่งยิ่งขึ้นสุดท้ายมันก็ไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้แล้ว